สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีและเทคนิคในการมุงเมทัลชีทลอนสเปน กับบ้านทรงปัญญาบ้านหลังนี้ก็ขนาด แปดสิบ ตารางเมตร เป็นผลงานของประพลวิทย์เอนจิเนียริ่งก็ฝากทางช่องของประพลวิทย์ช่วยเข้าไปติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ก็เลือกใช้มุงหลังคาเมทัลชีทลอนสเปนสีอลูซิ่งเมื่อเราทำการขึ้นโครงเสร็จสิ่งที่สำคัญแปบนนะครับ ความห่างจะต้องไม่ให้เกิน ห้าสิบ เซน อยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ เพราะว่าแผ่นเขามีความบางมาก แผ่นเมทัลชีทลอนสเปนตัวนี้เราก็สั่งมาตามขนาดความยาวตัวนี้ก็จะเป็นครอบสันจั่ว แล้วก็สันตะเข้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำติดที่ตะเข้รางนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดแผ่นแรกเราก็จะต้องทำการเช็คฉากโครงหลังคา คือกำหนดระยะชายคารางน้ำ หลังจากนั้นก็ทำการขึงหรือว่าดึงเส้นเอ็นตามแนวชายคาไปตามแนวแปนะครับ เมื่อเราทำการดึงเส้นเอ็นเสร็จแล้วก็ติดแผ่นที่หนึ่งให้ตามแนวของเส้นเอ็นที่ทำการเช็คฉากเอาไว้ หลังจากนั้นก็นำแผ่นที่สองขึ้นมาทำการติดตั้ง แผ่นที่สองตัวนี้ก็จะต้องให้ลอนตัวผู้ทับลอนตัวเมียของแผ่นที่หนึ่งหลังจากนั้นก็จะยิงสกรูหรือว่าน็อตบนสันลอน คือแถวที่หนึ่งเราก็จะยิงทุกสันลอนนะครับ ถ้าแถวถัดไปที่สองที่สามตัวนี้เราก็อาจจะยิงสลับสันลอนก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญการยิงสกรูจะต้องมีแหวนรองกันน้ำรั่วทุกจุดเลยนะครับ จุดที่ว่ายากก็น่าจะเป็นสันตะเข้ตัวนี้ส่วนเกินของเมทัลชีทตัวนี้ เราก็จะต้องตัดออกให้เสมอกับสันตะเข้ เราก็จะไปชมบรรยากาศด้านบนหลังคา ตัวนี้ก็ณบ้านแจ้งอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมทัลชีทลอนมาตรฐานสีก็จะออกลายนักรบนิดหนึ่งก็สวยงามเหมือนกัน แต่ของเราก็จะเป็นเมทัลชีทลอนสเปนสีอลูซิ่งตัวนี้ก็สวยงามสีแดงปิดเลยนะครับ เมทัลชีทลอนสเปนหรือว่าลอนซีแพคเขาก็จะมีขนาดหน้ากว้างระยะซ้อนทับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซน ความสูงของลอน สามสิบหก มิลลิเมตร มี ห้า สันลอน ระยะห่างรอยปั๊มก็ ยี่สิบห้า เซน ความหนาของแผ่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร รวมกับเคลือบสีด้วย หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดรางน้ำที่ตะเข้รางเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นมุกด้านหน้ากับด้านข้างตัวนี้เวลาเราติดแผ่นเมทัลชีทเราก็จะต้องทำการตัดให้มีรอยต่อระหว่างรางน้ำตัวนี้ เวลาฝนตกมานะครับ น้ำก็จะไหลลงสู่รางน้ำตัวนี้ ก็จะระบายออกจากหลังคา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ครับ บ้านทรงปัญญาหลังนี้เขาก็จะมีมุกอยู่สองมุกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมุกด้านหน้ากับด้านหลัง จุดที่ติดแผ่นที่ว่ายากก็คือมุกนี่แหละครับ การติดนะครับเราก็อาจจะวัดได้ขนาด แล้วก็นำแผ่นลงมาทำการตัดข้างล่าง แล้วก็นำแผ่นขึ้นเป็นทำการติดตั้งก็ได้ หรือว่านำแผ่นขึ้นเป็นทำการติด แล้วก็ตัดข้างบนก็ได้
หัวเราะซื้อดอก
ขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างแต่ละคนนะครับสำหรับการติดหน้ามุกตัวนี้เราก็จะติดด้านบนหรือว่าด้านสูงก่อนนะครับ
ว่า
แล้วก็ปัดเศษลงมาด้านล่าง
มาส่งผู้รับเหมาเด้ส่งบ้านบ่ได้ส่งธนาคารเด้
ให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็มาตัดซอยใส่ทีหลังนะครับ เราก็ชมบรรยากาศคนสร้างบ้านนกก็มาสร้างรัง
อยู่ครับอยู่ โอ้ยมันสิแตกมันใกล้ใกล้หลานครับมันแตก
ก็ต้อง สร้างรัง
สำหรับตัวนี้ก็เป็นเศษที่สันตะเข้ด้านข้างตัวนี้เราก็นำมาทำการวัดแล้วก็ทำการตัดให้ได้ขนาด หลังจากนั้นเราก็ยิงสกรูยึดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับช่างผู้ดำเนินงานของเราก็ทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยว พร้อมกับผู้ช่วยน้องเกณฑ์ของเรานะครับสำหรับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าจุดที่มีความสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสันจั่วลงมาที่แนวชายคาตัวนี้ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณสิบกว่าเมตร ถ้าเรานำแผ่นขึ้นไปนะครับ คือแผ่นมีความยาวมากแล้วก็มีความบาง ดังนั้นถ้าเราเอาขึ้นไม่ดีแผ่นก็อาจจะหักกลาง แล้วก็แตกที่สันลอนรอยต่อของลอนสเปน แล้วก็จะทำให้เกิดน้ำรั่วได้นะครับ
ว่าถ้าปัญหาไอ้ที่ว่า น้ำหัวน้ำหยังมันเกิดขึ้นจากหม้องใดก่อนครับ
ส่วนมากมันสิแตกนี่ครับ
เอาครับเสียงดังๆนะครับ
ถ้ายามเฮาเฮายกขึ้นนะครับแค่มันยาว แต่แผ่นมันโก่งแตกในเฮามาจับยามหักครับมันแตกนี่
แตกนี่เราก็น้ำมันจะจะหัวตรงนี้บ่ครับ
มันมีโอกาสยศครับ
โอ้กับปัญหาของไอ้
นี่แหละครับคือ
ร่อนสเปนบ่ครับ
ลอนสเปนครับเนี่ย
โอ้ครับครับครับ
ถ้าบ่ระวังอีหลีคือมันมันสิแตกนี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ต้องขอขอบคุณช่างสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประสบการณ์ในการมุงเมทัลชีทลอนสเปนเขาบอกว่าเวลานำแผ่นขึ้นไปแผ่นมีความยาวมากเขาหัก
รอครับ
แล้วก็แตกตรงที่ลอนสเปนรอยต่อ แล้วก็จะทำให้น้ำรั่วซึมเข้าสู่ภายในตัวบ้าน การยิงสกรูแถวล่างสุดตัวนี้จะต้องยิงทุกสันลอนนะครับ ถ้าเป็นแถวบนขึ้นไปก็อาจจะสลับสันลอนในการยิงก็ได้ ถ้าหากว่าแผ่นมีความยาวมากๆเทคนิคในการนำแผ่นขึ้นมาจะต้องมีคนคุมหัว คุมกลางแล้วก็คุมหาง ถือว่าเป็นเทคนิคของช่างก็ว่าได้นะครับ
มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับช่วงพักเที่ยงครับ
มาเลยครับพี่น้องเด้อ
มันก็อยากให้ข้ามเขายังเงืองานคือเห็นหนา
โอ้ยเห็นรถครับ
แซ่บๆครับพี่น้องตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งครับพี่น้อง เมื่อได้ถึงเวลาก็ดำเนินงานต่อเลยครับ หลังจากนั้นก็จะทำการติดครอบที่สันตะเข้แล้วก็สันจั่วด้านบน
เห็นแต่เขาใส่กับพวกแอร์
ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการติดแผ่นรองใต้ครอบ หรือว่าเป็นแผ่นยางปิดรอยต่อของหลังคาตัวนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมใต้หลังคาตัวนี้ เมื่อเราทำการติดแผ่นยางเสร็จหลังจากนั้นก็นำครอบขึ้นมาทำการที่จะทำการติดตั้ง แล้วก็แต่งที่ปลายครอบนิดหนึ่ง เมื่อเราแต่งได้ขนาดนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะยิงสกรูที่ครอบ ความห่างในการยิงก็อยู่ช่วงละ ห้าสิบ เซนนะครับ เมื่อเราทำการยิงสกรูยึดเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแต่งครอบหรือว่าบากครอบให้เขากลับลงร่องบนของหลังคา คือร่องของทรงสเปนตัวนี้ก็อาจจะแตกต่างกับร่องมาตรฐานนิดหนึ่ง ตัวนี้เราใช้กรรไกรในการหนีบแต่งร่องนะครับ คือคุณสมบัติของเมทัลซีนลอนสเปนตัวนี้เขาก็จะมีน้ำหนักเบาทำให้ประหยัดโครงสร้างเหล็ก มีความทนทานใช้งานได้นานถึง สิบถึง สิบห้า ปี ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแวดล้อมนะครับ สามารถที่จะรีดความยาวเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการที่เราสั่ง แล้วก็ไม่เป็นสนิม ผลิตจากเหล็กที่ได้มาตรฐานสากลมีความแข็งแกร่ง คือเหล็กมาตรฐานที่ จี สามร้อย ถึง จี ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อเราใช้กรรไกรในการตัดครอบเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะใช้ลูกหมูแต่งหรือว่าเกียร์ด้านบนที่รอยตัดนะครับ แล้วก็หักแผ่นตัวนี้ออก คือรอยตัดเขาก็จะลงที่สันรอนของหลังคาพอดีสำหรับงานติดตั้งแผ่นเมทัลชีทลอนสเปนวันนี้ เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ